คอนนิจิวะ
นี่ฮาว
เราอยู่ประเทศไหนคุณพี่
ประเทศไทยค่ะ อยู่ถนนเจริญราษฎร์นะคะ พระราม 3 นั่นเอง
อื
แต่ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน
ม
ข้าวผัดชุนลี่
ข้าวผัดชุนลี่
เป็นข้าวผัดจีนอาหารจีน แต่ไม่มีขายในเมืองจีน
แต่ดูจากหน้าร้านแล้วเป็นแบบญี่ปุ่นมากเลยนะครับคุณพี่
แน่นอนเพราะเขาเป็นข้าวผัดเนี่ยนะเมนูนี้นะ เป็นเมนูที่มีขายในญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ไม่มีขายในเมืองจีน ก็เหมือนกับข้าวผัดอเมริกันที่ไม่มีขายในอเมริกา
อืม ไม่มีใน ก็เหมือนกับขนมโตเกียวที่ไม่มี
ที่ไม่มีขายในญี่ปุ่น <laughs> อย่านั่นแหละค่ะ
มันปุ่นแต่มีขายในไทย เอ๊ะยังไงลูกค้าที่เป็นคนจีนมากินที่เนี่ยเขาบอกนี่อาหารจีนชัดๆเลยเออไป
อ๋ อ ไปค่ะ ไปเข้าร้านกันเลยดีกว่า
เบื้องต้นนะคะคุณพี่
เอาออกมาดูเลยค่ะ
อักมาดู
นี
รู้สึก่ว่าเอกตามที่เพจเข้ามาคุณพี่เห็นบอกว่า
ใช่
อันนี้เป็นเมนูใหม่ล่าสุดเลยคุณผู้ชมค่ะ
เมนูใหม่ ใช่ กุ้งเจี๋ยนซอสพริก ชื่อเมนูก็บอกแล้วจีน
อืม จีน
มา แล้วก็ตัวนี้เรามาดู signature ของเขานะคะ signature ของเขาเนี่ยแน่นอนชื่อร้านก็บอกแล้วข้าวผัดชุนลี่
<laughs> อือหือ ข้าวผัด แต่เบื้องต้นจากที่เห็นเมนูของเขานะคะมีเกี๊ยวด้วยอืม
เขาเนี่ยเกี๊ยวด้วยเกี๊ยวเนี่ยก็มีทั้งเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวเสฉวนด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสั่งมาเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเอาเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
อืม ใช่ หิวเราด้วยค่ะคุณพี่ขา
จัดไปค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชมค่ะ อาหารมาครบแล้ว
แน่นอน โอ้หน้าตาน่ารับประทานมากใช่แล้วแต่ก่อนที่จะไปกินนะ
คุณพี่น่ากินทุกอย่างเลยนะ ยังไงคะ
ที่นี่เขามีชาร้อนและชาเย็นด้วยชาจีนนะขอรินชาให้ก่อนเลยค่ะท่านฮ่องเต้
ว้าว เป็นองค์หญิงได้ไหมล่ะ
องค์หญิง
องค์หญิง
ชนชาจีนนะต้องแบบ
ชนเชียส อ่ะคุณพี่เราจะเริ่มเมนูอะไรกันก่อนดีคะ
แน่นอนตามร้านเลยร้านนี้ก็คือข้าวผัดชุนลี่ไงคุณก็ต้องลองข้าวผัดชุนลี่สิคะ
โอเค จัดไป
จานแรกค่ะ
อืม
นี่ โอ้โห
คุณพี่น่ากินมากเลยอ่ะ
เครื่องแบบแน่นๆมาก
อืม ลองบ้าง
อร่อยอ่ะ เป็นข้าวผัดที่แบบ หอม ครบเครื่องเคี้ยวทุกคำนี่มีโปรตีนมีเนื้อสัตว์มีแบบหมูเขามีหมูชาชู
อืม คือดีมากเลยคือทุกอย่างคือเครื่องของเขาข้างในอ่ะ
แน่น
แน่นมากคือปกติแล้วถ้าเรากินข้าวผัดปกติอ่ะเราต้องมาคลุกอีกทีหนึ่งถูกไหมแต่อันเนี้ยเราไม่ต้องเติมอะไรนะ
ไม่ต้องเลย
เราไม่ต้องเติมเลยเราแค่ตักแบ่งแล้วเราก็กินโอเคมาก
ใช่ อ่ะจานต่อไปค่ะ ข้าวผัดชุนลี่
ข้าวผัดชุลลี่
รักกระเทียม
อ่ะยังไงคุณพี่สำหรับคนรักกระเทียม
นี่นะเพราะฉะนั้นคนรักกระเทียมต้องห้ามพลาดพี่นี่แหละคนหนึ่งคนรักกระเทียมแล้วเมื่อกี้แอบเห็นแล้ว
อืม แล้วรักกระเทยไหม
นี่ รักค่ะมาค่ะน้องเอกเรามาชิมกัน
ได้ได้
มีอีกหลายชิ้นนะไม่ต้องกังวลใจ
อันนี้คือเป็นกระเทียมทอดคลุกเขาไปเลยใช่ไหม
ก็มีทั้งกระเทียมทอดที่เขาโรยหน้ามาด้วยแต่อันเนี้ยมันก็จะเป็นกระเทียมที่แบบเป็นเม็ดๆสดๆที่เขาอ่ะผัดอยู่ในกับข้าวผัดให้เลยเป็นแบบ
เอาเป็นชิ้นๆเลยอันเนี้ย ผัด เลิศเลิศ
สายรักกระเทียมห้ามพลาดจะลองดูสิ
คุณผู้ชม จริงๆคือแบบถือว่าเป็น
เป็นการกินข้าวผัดที่ได้อรรถรสมากๆจานต่อมาตรงนี้ค่ะข้าวผัดชุนลี่เอ็กโทบิโกะ
อืม
โทบิโกะนี่คือไข่ปลาอะไรนะ
เนี่ย ไข่ปลาบิน
มันจะแบบว่ามีความใหญ่โตแบบอลังมาก
คือจริงๆอ่ะ
ดูอย่าคิดว่าไข่กุ้งนะแต่มันคล้ายมาก
คือตอนแรกมองก็มองเป็นไข่กุ้งนะ
แต่มันจะมีความโตและจัมโบ้กว่าเยอะต้องลองน้องเอก
แวววาวมาก
ถ้าน้องเอกสายแบบไข่กุ้งลองไปลองค่ะ
ต้องตักเน้นๆเลยนะถ้าใครชอบในส่วนของไข่ปลาเนี่ย
อ่ะ ข้าวแล้วก็ไข่นะ นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้คำโตๆ
คำโตๆเลยคุณผู้ชม
คำโตๆอ่ะน้องเอกก่อนค่ะลองค่ะ
อืม
เป็นไงพี่ว่าน่าจะ ดุบดับดุบดับแบบป๊อแปะป๊อแปะดีนะ
ใช่ มันป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะในปากอ่ะ
ใช่ไหม นี่ค่ะ
กรุบกรับกรุบกรับมาก ชอบ I like
ดีงาม
ได้ยินเสียงกรุบกรับกรุบกรับแบบว่า
ไม่รู้ว่าเสียงกรุบกรับจะเข้าไมค์เราหรือเปล่าจะแบบว่า ดีงามอ่ะแต่อร่อยอร่อย
ดี เอาไงต่อดีครับคุณพี่ครับ
ลองให้น้องเอกเกี๊ยวก่อน
เราเป็นเกี๊ยวนะตะเกียบนะจ๊ะ
เกี๊ยวซ่าอันนี้เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่า
ลองชิมเกี๊ยวซ่าที่นี่สิ
เกี๊ยวซ่านะคะก็
ดีงาม
ดีงามนะจ๊ะสีสวยเลยนะคะแบบในการทอดใช่ไหม
ใช่ทอดน้ำเห็นเขาบอกมีความแบบ
ทอดน้
จีนจีน original ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกมีความแบบเอาลองสิ
กินแล้วนะ อืม
เป็นไง
คือไส้ข้างในอ่ะพอกัดไปแล้ว รสชาติออกเลยอร่อยคุณพี่
ใช่ไหมไหนดู ไป น้ำจิ้มมันแบบดูแบบแตกต่างเห็นไหมพอจิ้มปุ๊บมันจะเห็นมันๆความเป็นแบบจีนๆมาเลยค่ะ
ไง ไส้ส่วนผสมข้างในคือดีนะ
ดูเครื่อง เครื่องแบบ ดีงาม
เด้งเลือดประเสริฐสี
ใช่ไปเมื่อเราเกี๊ยวซ่าแล้วเราต้องเกี๊ยวเสฉวนค่ะน้องเอก
เกี๊ยวเสฉวน อันนี้คือ
พี่ชอบเกี๊ยวเสฉวน
เด็ดดวงมากดูสีสิคุณผู้ชม
นี่ ลองดู นะคะถ้าเกี๊ยวเสฉวนเนี่ยเป็นเมนูโปรดต้องขออย่างนี้เลย
ไง ฟินเลยเนาะอ่ะลองบ้าง
นุ่ม หมูใส่นุ่ม
นุ่มมากเลย
นุ่มแบบเข้าไปแบบงุมเลยอ่ะ
แล้วได้กลิ่นด้วยนะแบบกินไปแล้วกัดไปแบบกลิ่นแบบหอมมาก
ดีงาม
ต่อไปดีกว่าครับ
ดีงามมาก
คือดีงามคือแบบเฮ้ย
มันก็คือเป็นเมนูข้าวแหละน้องเอกเพราะข้างในเนี่ยมันคือข้าวนะมันลอย
ใช่ตอนแรกพี่เอกมองดูคิดว่าเป็นข้าวไข่ข้นด้วยซ้ำแต่ไม่ใช่
ต้องลองจะได้รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะ นะคะไปค่ะตัดค่ะ ตายแล้วเราจะตีกันหรือเปล่าคะมา2คนกุ้ง3ตัว
นั่นน่ะสิครับคุณพี่เป่ายิงฉุบเมล่า
นี่นะใครชอบแบบน้ำแบบก็ตักน้ำไปได้นะมันก็จะมีน้ำหนึ่งคำของเราต้องมีทั้งไข่ทั้งข้าว
ไข่ข้าวแล้วก็กุ้ง
ทั้งน้ำนะแล้วก็กุ้งนะ ไปค่ะขออนุญาตนะคะนี่ค่ะพอไหมคะ อื
ไง
ม อืม
พูดไม่ได้เลยพูดไม่ออก
อื
เต็มคำเอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างคุณผู้ชม
ม
อืม
ไม่รู้จะบอกยังไงดีเลยคือกุ้งมันก็แบบ
ด้วยความที่กุ้งเขาแน่นมาก
มันอรรถรสมากทั้งกุ้งแน่นแล้วก็ไข่อร่อยข้าวก็มีรสชาติแล้วน้ำก็ไม่ได้ทำให้เลี่ยนเลยน้ำแบบทำให้เราแบบ
ลื่นคอด้วยนะ
เออ
แต่กุ้งเขาแน่นจริงๆนะ
อืม
ต่อไปค่ะ
น้องเอก จานสุดท้ายเนี่ยเขาบอกเป็นเมนูใหม่ของทางร้านกุ้งเจี๋ยนซอสพริกและนี่ตัวจริงเขามาแล้ว จิ้มเลยค่ะคนละตัวค่ะน้องเอก
คุณผู้ชมแค่สีก็น่ากินแล้วอ่ะ
ใช่เราอย่าช้าค่ะ
อย่าช้านะคะ
ชิมเลยค่ะ นี่ดูซิ นี่ค่ะ
แล้วน้ำซอสเขาดูแบบดูเครื่องเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมดูจาก texture แล้วอ่ะ
เข้ากับกุ้งมากเลย กุ้งเนื้อแน่นๆนะ เฮ้ยดีงามอ่ะ คือกุ้งนะคะมันมีความเนื้อแน่นแล้วหวาน เด้ง แล้วเจอกับน้ำซอสที่แบบอรรถรสมากเพราะว่า มีแบบหลากหลาย
มีความเผ็ดเปรี้ยวด้วยนะ
เผ็ดเปรี้ยวแล้วก็แต่เผ็ดก็ไม่ได้โดดนะเผ็ดแบบเผ็ด
ไม่โดดไม่โดด
จีนๆอ่ะ
ชอบจังเลยอ่ะ
ชอบดีงามมากๆค่ะคุณผู้ชม
อันนี้กินตามได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแนะนำเลยนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่ดูเราอยู่แล้วแบบอยากจะตามมาพิกัดง่ายมากเลยนะคะก็คือถนนเจริญราษฎร์นะคะก็คืออยู่ย่านพระราม 3นั่นเอง
ที่พูดไป
นะคะ
โอเคค่ะคุณผู้ชมขาก็ถ้าใครสนใจนะคะอยากจะมากินแบบอร่อยแบบเราแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามทางเพจ
ใช่
Facebook ของทางร้านได้นะคะและก็สามารถสั่ง Delivery ไปส่งให้ถึงที่บ้านได้ด้วยเช่นกัน
ใช่ สามารถสั่งได้ที่ Robinhood ได้ด้วย
ใช่แล้ว
นะแล้วก็ถ้าใครจะมาที่นี่นะคะ search ไม่ยากเลยก็ search GPS มาได้ร้านข้าวผัดชุนลี่นะคะเช็คให้ถูกว่าอยู่บนถนนเจริญราษฎร์เป็นอันถูกต้องแน่นอน
ใช่แล้วค่ะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยละกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของ TCBA นะคะ
TCBA Marketplace นะคะแล้วก็กดติดตามเอาไว้นะคะทุกครั้งที่เราพาไปชมร้านอร่อยร้านไหนคุณจะได้ไม่พลาด
ไม่ชมเราไปกินเลยคุณพี่
ใช่
เราไปกินร้านไหน
ให้
ทุกคนคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด
เขาชมเราไงให้เขาชมเรากินเราพาเขาไปกินอะไรอย่างนี้นะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอตัวเพื่อเราจะได้แบ่งทีมงานกินบ้างนะจ๊ะสำหรับวันนี้เราต้องฝากไว้ด้วยค่ะ
ใช่ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ